สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์ตอนเย็นๆ เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ กับเก้ามาเชียร์ค่ะ
ครับ
พากันมาแต่ตลาดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ห้อยนี่ฝนตกดิเนี่ย
ครับ มื้อนี้ฝนตกเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
ฝนตก น่าสิไปตกยามมื้อคืนเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พี่น้องเพิ่นจะค่อยสิได้นอนแบบสบายยามกลางคืนค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้น้ำเชียร์ได้รับตัวเลขจากพี่น้อยมาจาก กทม. เด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าพี่อะซื้อแต่เลขพี่ ทำเองซื้อเองค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ มีผิด มีหลุด มีเข้าค่ะ แต่ว่าเข้าหลายกว่าหลุดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเพิ่นเป็นตาติดตามอยู่เด้ค่ะ เพราะว่าพี่น้อง FC เพิ่นมักเลขหน่อยคู่
ครับผม
ค่ะ เพิ่นบ่มักเลขหลายคู่ค่ะ แต่ว่าก็มีหลายกลุ่มนะเถาะ ผู้เพิ่นมักเลขหลายคู่ก็มี
แม่น
เพิ่นมีเลขตัดเอา เพิ่นก็เข้าค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ถืกค่ะ
<laughs> แล้วแต่ท่านเนาะ
แม่น
ทุกคน
แล้วแต่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเลขมาหน่อยคู่ มันท้าทาย
ครับ
<laughs> มันมีสิทธิ์ที่สิพลาดนะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับดวงเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพี่น้อยจาก กทม. น้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่น้อยที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียร์ส่งต่อให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ฝนตกแล้วบาดนี้สิเขียวเด้อบาดนี้สิเป็นยามลงไฮ่ลงนาแล้วเด้อค่ะ ค่ะ จะเป็นยามไฮ่ลงนาแล้ว ยามไฮ่ยามนา
ครับ
ค่ะ อันสำหรับพี่น้องเพิ่นรอเลขสายลับค่ะ ผู้ใหญ่ส่งให้ โอ้ 71 ตรงๆ
แม่น
ค่ะ
ถ้า 7 มา มาได้แค่นี้ครับผม
โอ้ แน่นอนเนาะ
71 ครับ
ใส่บนล่างโลดเพิ่นว่า เลขบ่ต้องกลับ
ห้าหางบ่
ห้าหางเข้าอีหลี
ครับ
71 เนาะค่ะท่านผู้ชม พี่น้องเพิ่นถามมาหลาย อันใกล้ๆ มื้อจักหน่อยเด้อค่ะ ให้น้ำเชียร์โทรถามเพิ่นอีกก่อนค่ะ ว่างวดนี้เพิ่นสิเอาตัวเด่นตัวใดมา แต่ว่า 3 มันดังอีหลีค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์อยากให้มาอยู่ดอก 3 ก็เลย
ครับ
จังหน่อยก็อายุน้ำเชียร์ซะ 39 เนาะ
ครับผม
ค่ะ งูเข้าเฮียนสามมื้อติดแม่ค่ะท่านผู้ชม มันมาอีหยังก็บ่รู้ค่ะ งูเข้าเฮียนมาสามมื้อนะเฒ่า
แม่น
ค่ะ ห่วย 17 นั่นแล้ว
เอาออกไปนอกกำแพงยังเข้ามาอีกอยู่
เนาะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งตัวเลขกันเลยเด้อค่ะ บ่คือหมู่เด้อค่ะท่านผู้ชม บ่คือจักสำนักค่ะท่านผู้ชม ค่ะ หรือว่าน้ำเชียบ่ฮู้บ่เห็นก็บ่จักค่ะ แต่ว่า 63 นี่มีอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ พี่น้อยเพิ่นให้สามตัวบนบ่มีเลขวิ่งค่ะ สูตรเพิ่นบ่มีเลขวิ่งค่ะ
หางเดียวเลยตัวนี้
หางเดียว 015 คือปูปราสาทเลยเนาะ หางเดียว
หางเดียวเลย
ค่ะ แล้วก็เพิ่นก็มาตัดซอยให้พี่น้องค่ะ 01 05 15 ค่ะ เลขล่างเพิ่นให้ 63 60 ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ 63 60 ค่ะ ศูนย์ดับแม่วินเลขล่าง ค่ะ อุ้ย
โอ้ แพรรี่
หัวต่ำ
ครับ
แพรรี่หัวต่ำ
ได้ 63 ถ้าแม่วินเอาอยู่เนาะ
เนาะ
ครับ
63 ก็ดังเลยดิเลขล่าง
ดังแล้ว
ค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าสามดับ โอ้ย หกดับล่าง
ครับ
ค่ะ ทางนี้ก็ได้เถาะ เออ ไปทางนี้ เพิ่นมี
เพราะฉะนั้น งาน ดับหกหลักสิบครับผม ถ้าเพิ่นเอาอยู่เด้
โอ้โห ก็สิเป็น 36 ตัว คันว่าจั่งซั้นล่าง
เล่นได้
ค่ะ 36
36
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สำหรับพี่น้อง FC ที่เพิ่นทุนหน่อย ถามว่าเพิ่นเข้าดีบ่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเข้าดีเด้อค่ะ แล้วก็เดินดีก็หลุด ถามว่ามีหลุดบ่ มีเด้อค่ะ หลุดคือกันค่ะ แต่ว่าเลขหน่อยคู่ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง เลขเพิ่น น้ำเชียก็เลยนำมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ใกล้สิฮอดเฮือนแล้วค่ะ ก็เลยอัดมานำทางค่ะ สั่นแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชม โอ้ กกยางใหญ่เฮาบ่ได้มาเนาะ
แม่น
แต่ว่าบ้านเฮาฝนตกอยู่ตัวนี้
ตก บ่ค่อยแฮงปานใด
บ่ค่อยแฮงค่ะ บ่ค่อยแฮง แต่ว่าก็สิตกอยู่ บ้านปู่ขุนเนาะ
ครับ วัดปู่ขุนก็อยู่นี่แหละครับผม
ค่ะ ปู่ขุนก็อยู่เลาะน้ำเชียนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
โอ้ น้ำโหงนี่เต็ม
โอ้ แสดงว่าตกแฮงอยู่
แม่น
ค่ะ ฟ้าวกินข้าว เพราะว่าไฟสิดับ ไฟสิดับค่ะท่านผู้ชม ลมหน่อยๆ อยู่บ้านน้ำเชียไฟก็ดับเด้ค่ะ ดับโดนอีก
มันดับแล้วบ่นี่
เนาะ เป็นมืดๆ แล้ว
แม่น คนเขาเจ้าก็บ่เปิดไฟในบ้าน
เอาค่ะท่านผู้ชม เลขพี่น้อยเพิ่นส่งให้เนาะ
ครับ
โอ้ เลขเพิ่นบ่คือจักสำนักเลย
05
01 ที่เนาะ เฒ่าออกปีกายเนาะ
01 ก็มีออกปีกาย
12 กับปีกายนั่น
แม่น
11 อีก เลขมาแปลกค่ะท่านผู้ชม
05 นี่ดูแล้ว
15 ท่านได้มาดิ
15 ยัง
โอ้ เลขพี่น้อย งามอยู่ดิ
15 ก็เคยมาแต่ว่าเป็นคู่ทาง
เนาะ
เนี่ยครับผม
ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ออกไปจริงนี่ก็เป็นบ้านน้ำเชีย ออกจากบ้านปู่ขุน ฝนตก โอ้ ตกแฮงเลย คิดจะกินข้าวแลงกับอีหยัง ไปตลาดมาได้ซุปเห็ดกระด้างไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ ใส่แมงดา
ใส่แมงดาค่ะ ลวกข่า ได้ข่ามาสองมัดค่ะ เว้าสู่พี่น้องฟังกันเด้อค่ะ อย่ารำคาญเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอก อยู่กรุงเทพฯ เพิ่นก็สิอยากเนาะ
ครับ
ค่ะ ซุปเห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างแม่นหยังพี่น้อง FC ทางเพิ่นเว้าไทยเพิ่นก็บ่ฮู้จักเด้ แต่ข้อยก็บ่รู้
เห็ดแก่จนว่าแข็งหมดแล้วครับพี่น้อง <laughs> จนว่าเป็นกระด้างหมดแล้วครับผม แล้วเพิ่นก็เอามาต้มเนาะ
ค่ะ
ต้มแล้วก็ไปสับๆ ให้มันละเอียด
มันเป็นชื่อทางภาคอีสานเห็ดกระด้าง ผู้ใดรู้ว่าชื่อไทย คอมเมนต์บอกเพิ่นด้วยนะคะ คันเพิ่นถาม ซุปใส่แมงดาค่ะท่านผู้ชม หอมหอม แล้วก็ได้ข่ามาสองมัดค่ะ ได้อันผักกาดหินมานำค่ะ ผักกาดหิน กับได้ไข่ปลาสลิดเนาะ
แม่น
ไข่ปลาสลิดเพิ่นเอาใส่หีบพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ปิ้ง
ขายถืกพร้อมเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม มากินข้าวแลงเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ เบิ่งเลขก่อนจะค่อยไปกินข้าวค่ะ มากินกับน้ำเชียค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดี เปิดซ้ำเปิดตัวเพิ่นใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชม พี่น้อยค่ะ
ครับ
เปิดตัวใหม่ค่ะท่านผู้ชม โชคดีทุกท่าน เลขเพิ่นบ่หลายหาง สิเข้าบ้านน้ำเชียแล้วเด้อค่ะ นี่เข้าหมู่บ้านแล้วค่ะ
เลี้ยวซ้าย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ